สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาของขายของกิน วันนี้ลำยองสตอรี่รวบรวมเมนู ยี่สิบ รายการมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จากประสบการณ์ที่เป็นแม่ค้า ตลาดนัด ตลาดสด งานเทศกาล สตรีทฟู้ด ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาลำยองรวบรวม ยี่สิบ รายการของทอดลงทุนน้อยขายดีมาฝากกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองสตอรี่ด้วยนะคะ หนึ่ง ทะเลทอดชิ้นละ ห้า บาท หลายคนอาจจะคิดว่าจะขายได้ยังไงชิ้นละ ห้า บาท ถ้ากลับย้อนไปดูคลิปของลำยองสตอรี่นะคะ ทะเลทอด ห้า บาทมีอยู่จริงๆค่ะ เมนูจะมีปลาไข่ กุ้ง ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก ทอดมันกุ้ง ปลาดอลลี่ ทุกชิ้น ห้า บาท พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บๆ ถึงจะเป็นเมนูที่ได้กำไรน้อย แต่ขายจำนวนเยอะ ยังไงก็ดีค่ะ สอง แมลงทอด จิ้งหรีด ดักแด้ รถด่วน ด้วง สดิ้ง ตั๊กแตน เป็นเมนูโปรดของคนไทยเลยนะคะ และดูตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวต่างชาติมาก เมนูนี้นะคะ งานเทศกาลและสตรีทฟู้ดขายดีมากๆเลยค่ะ สาม ลูกชิ้นชุบแป้งทอด เมนูขายดีทุกตลาดทุกเทศกาลเลยนะคะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู ฮอทดอก ปูอัด ไส้กรอก หมูยอ ชุบแป้งทอดกรอบๆ เสิร์ฟกับแตงกวากะหล่ำ เป็นของที่ขายง่ายกำไรดีค่ะ สี่ หนังไก่ทอด เอ็นไก่โรยผงปรุงรส ผงบาร์บีคิว ลาบ ชีส สไปซี่ รสยอดนิยม ทอดไก่ให้ร้อนๆ เขย่ากับผงปรุงรส ขายชุดละ ห้าสิบ บาท เป็นอีกอย่างที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ห้า กุ้ยช่ายทอด เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ชอบกินกุ้ยช่ายทอดกรอบๆ หรือจะทำเป็นกุ้ยช่ายนึ่ง แล้วเอามาทอด เป็นของกินเล่นที่อร่อยมากเลยค่ะ หก เนื้อแดดเดียวทอด จัดใส่จานจานละ ห้าสิบ บาท พร้อมกระเทียมทอด เป็นเมนูที่กินง่ายขายดีที่ตลาดนัด ตลาดสด ทอดร้อนๆ กินกับข้าวเหนียวแบบนี้ก็ฟินๆเลยค่ะ เจ็ด ลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นทอดร้อนๆ พองๆ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ตลาดไหนงานไหนก็ขายดีทุกงานค่ะ แปด เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดมีหลากหลายแบบนะคะ เกี๊ยวทอดกรอบๆ เกี๊ยวไส้หมู เกี๊ยวพันไส้กรอก เกี๊ยวไส้ผัก ถ้าทอดกรอบๆ จิ้มกับน้ำจิ้มหวาน เป็นเมนูที่อร่อยมากเลยค่ะ เก้า ปลาเส้นทอด ขายชิ้นละ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า บาท ทอดใหม่ๆ อร่อยร้อนๆ ขายตามงานเทศกาล เป็นเมนูที่ขายง่าย ขายคนเดียวก็ได้เลยนะคะ สิบ ไข่ปลาหมึกทอด ของทอดอีกอย่างที่ในงานเทศกาลขาดไม่ได้เลยนะคะ ขายถ้วยละ ห้าสิบ บาท เสิร์ฟพร้อมกะหล่ำซอย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด เชื่อเลยค่ะว่าต้องถูกใจลูกค้าแน่ๆค่ะ สิบเอ็ด ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ เป็นเมนูที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ในงานเทศกาลบางเจ้าขายได้วันละเป็นหมื่น จัดหน้าร้านให้ดูน่าสนใจ จัดเครื่องเยอะๆ เป็นเมนูที่ลงทุนน้อยได้กำไรดีมากค่ะ สิบสอง ทอดมัน ทอดมันปลา ทอดมันกุ้ง ทอดมันปลาหมึก ทอดมันข้าวโพด ทอดมันหัวปี เป็นเมนูที่กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ดี หาตลาดดีๆ เมนูนี้น่าสนใจนะคะ สิบสาม หมูทอดเสียบไม้ เมนูอร่อยสำหรับมื้อเร่งรีบนะคะ หมูทอดเสียบไม้รวมกับมันหมู บางร้านใช้สันคอหมู ขายพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยเหลือหลายเลยค่ะ สิบสี่ ไส้กรอกแดงทอด ไส้กรอกแดงทอดพองๆ ราดน้ำจิ้ม ลูกชิ้นรสเด็ด ขายชุดละ ยี่สิบ หรือ สี่สิบ บาท เป็นเมนูขายง่ายขายไวค่ะ สิบห้า เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่ามีหลากหลายสูตรหลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอดด้วยน้ำหรือทอดด้วยน้ำมัน เกี๊ยวซ่าหมู ผักขม เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวรสชาติต่างๆ เป็นของอร่อยที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ สิบหก ไส้ตันทอดพร้อมจิ้มแจ่ว เมนูกับแกล้มยอดฮิตที่หลายๆคนโปรดปรานมากเลยค่ะ ทอดแล้วโรยกระเทียมนิดหน่อย อร่อยเด็ดอย่าบอกใครเลยนะคะ สิบเจ็ด ปลาทอดกรอบ เมนูนี้นะคะเหมาะขายในตลาดเย็นค่ะ ปลานิล ปลาดุก ปลาซิว ปลาสวาย ทอดแดดเดียว หั่นเป็นชิ้นๆ ขายจานละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ขายง่ายแน่นอนค่ะ สิบแปด ไส้กรอกทอดชิ้นละ ห้า บาท จัดร้านให้อลังการไปเลยนะคะ เมนูไส้กรอกก็จะมีไส้กรอกไก่ ไส้กรอกลมควัน ไส้กรอกชีส ไส้กรอกพันสาหร่าย เมนูทอดขายง่ายขายรวยค่ะ สิบเก้า กุ้งฝอยแพทอดกรอบ จัดจานละ สามสิบ บาทนะคะ เมนูนี้เหมาะที่จะหาตลาดเย็นขาย ทอดกรอบๆ โรยผักชี พริกไทย กินเล่นก็ได้ กินเป็นกับข้าวก็อร่อยค่ะ ยี่สิบ นักเก็ต เฟรนช์ฟราย เมนูโปรดของเด็กๆเลยนะคะ เป็นเมนูเฟรนช์ฟรายทอด นักเก็ตทอด ใส่ผงปรุงรส โรยชีส สร้างสีสัน น่าจะเป็นเมนูที่ถูกใจเด็กๆมากเลยนะคะ เมนูต่างๆที่ฝ้ายนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝ้ายนำข้อมูลมาจากการที่ฝ้ายไปขายของตามงานเทศกาลตลาดนัดตลาดสด เขาขายดีจริงๆค่ะ ก็เลยอยากนำมาฝากเพื่อนๆ เผื่อจะเป็นช่องทางการทำมาหากินได้ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เข้ามาดูคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ